กินข้าวกินปลาเสร็จนายกพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ
อ่า
ท่านนายก มานพศรีนวลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาวังหินไปนายกเดินคุยกัน
ครับครับ ครับสวัสดีทุกท่าน ครับ
ไปเดินคุยกันในตลาดน้ำดีกว่า
อ่า
นะฮะ ถามความเป็นมาของตลาดน้ำหน่อยนายกเป็นยังไง
ก็ ตลาดน้ำสามวังนะครับก็ โดยการ ของผู้นำนะครับในตำบลนาหินนะครับแล้วก็ผู้บริหาร เห็นว่านาหินมันไม่มี จุดขายนะครับก็ เลยคิดขึ้นมานะครับลำคลองธรรมชาติเนี่ยแห่งเนี้ยนะซึ่งมันรก รกร้างมานานก็เลยมาบูรณะขึ้นปรับภูมิทัศน์ขึ้น แล้วมันเป็นธรรมชาติสวยงามมีกอไผ่ ร่มรื่น นะแล้วก็ ชาวบ้านมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้ว คลองธรรมชาตินี่สามารถ ล่องเรือไปได้อีกนะครับชมธรรมชาติและแถมมีหิ่งห้อยอีกนะเป็นจุดขายเลย นะครับตอน
กลางคืนมีหิ่งห้อย
ครับกลางคืนมีหิ่งห้อย ตอนนี้ก็เยอะแยะนะครับหิ่งห้อยมี
เยอะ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 อยู่เห็นอยู่
นะครับแต่ว่า ช่วงนี้นะครับเราไม่ได้มีการล่องเรือกลางคืน ก็เลย กิจกรรมชมหิ่งห้อยก็เลยนั่นไปเดี๋ยวเราจะฟื้นฟูขึ้นมาอีก
คิดว่าการล่องเรือน่าจะกลับมาอีกไหม ล่องเรือชมหิ่งห้อยกลางคืนเนี่ย
มาแน่นอนครับมาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่
มานะ
ลำคลองธรรมชาติเนี่ยมันแห้งไปนะครับ
มาเดินมาตรงนี้จะได้เห็นลำคลองกันด้วย
คลองธรรมชาตินี่มันไม่สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับว่าบางที ไอ้ น้ำ หน้าฝนน้ำท่วมมา บริเวณนี้ก็ท่วมหมด นะครับท่วมตลาดน้ำนี่จะปิดบ่อยเลยเวลาหน้าฝนมาน้ำท่วมหมดนะครับท่วมมาถึงข้างบน แต่พอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะแห้งลงไปเหมือนอย่างเหมือนอย่างวันนี้นะครับน้ำก็จะแห้ง
ตรงนี้ถือว่าแห้งแล้วนะ
ครับแห้งแล้วมีมีแห้งกว่านี้อีก
ใช่
แต่ลำคลอง ลำนี้นะครับแห่งนี้เนี่ย ไม่เคยมีน้ำแห้งขอดลำคลองเลยนะครับตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายมาแล้วนะครับ
ถามนายกว่าตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่านะ
เข้าปีที่สี่
ก็ได้รับความร่วมมือกับผู้นำชุมชน
ครับก็จากชาวบ้านนะครับมาช่วยกันเนาะแล้วก็
นะฮะช่วยกัน
จน มันก็ดังอะเนาะดังไปทั่วประเทศนะคนมาเที่ยวมาชมมาเห็นธรรมชาตินะครับ แต่หลังจากโควิดนะครับโควิดเข้าเนี่ยตลาดน้ำเรา drop ไป
เราปิดไปประมาณเกือบสองปีได้มั้ง
ครับ
เกือบสองปี
ก็ เกือบสองปีนะครับที่ เราไม่ไม่สามารถที่จะเปิดได้แล้วก็ เออ
ทำให้ตลาดซบเซาไปพักหนึ่ง
ใช่ครับตลาดซบเซานะครับแล้วก็ร้านค้าลดน้อยลง
นะฮะตอนนี้ก็ได้ ได้รับการปรับปรุงเอ่อได้รับการปรับปรุง
นะครับร้านค้าลดน้อยลง แต่ตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่า ผมพร้อม ทีมงานผู้บริหารแล้วก็ ผู้นำนะครับ เอ่อก็จะกลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับฟื้นฟูให้เป็นธรรมชาติใหม่นะครับแล้วก็ เป็นคู่ตำบลนาหินคือต้องมีตลาดน้ำสามวัง นะครับที่มาของตลาดน้ำสามวังก็คือ วังหิน วังตะเคียนวังโมก
ครับ
นะครับแล้วก็ธรรมชาติคือท้ายวังนะแล้วเดี๋ยวมีการล่องเรือแน่นอนนะครับเร็วๆนี้นะเรากำลัง จำกัดกำจัด ผัก ผักอยู่นะครับ
ก็เห็นแล้ว
อ่า
ทำกันมาในคลิปที่แล้วลุงตุ้มก็ได้ลงไปนะครับว่าเราได้กำจัด
ครับ ครับ อ่า
ผักตบ
ครับ
แล้วก็มีการพัฒนาฟื้นฟูตลาดให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาคือรถไฟนะครับเที่ยวชม
ก็
บริเวณในตลาดน้ำ
ไม่ต้องเดิน
ครับ มี น้องๆหนูๆอยากมา นั่งรถไฟนะครับก็เชิญชวนเลยครับ
ก็เสียค่าบริการอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับในเล็กน้อยแล้ว
เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ล่องเรือก็นิดหน่อยเท่านั้นเอง
นิดหน่อยนะฮะเอาไว้เป็นค่าบำรุงค่า
นะครับ ครับ
ใช้จ่ายสำหรับการจ้าง
ครับ
คนในพื้นที่
ครับแล้วแล้วที่สำคัญนะครับที่ที่ผมตั้งใจไว้ที่จะทำตลาดน้ำสามวังเนี่ยคือให้ชาวบ้านในพื้นที่พ่อค้าแม่ค้าคนเฒ่าคนแก่ได้มีรายได้
นะครับ
ได้ได้เสริมจากการขายของเนี่ยเหมือนอย่างบริเวณเนี่ยเราผมจะให้เอ่อป้าป้าลุงลุงนะครับชาวบ้าน
อืม ตรงนี้เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย
ไม่ไม่เก็บนะครับ
ไม่เก็บนะฮะเราให้ขายฟรี
เอาเอาผักปลอดสารพิษนะครับหรือว่าสินค้าบ้านๆชาวบ้านนะครับมาขายได้เลยเราไม่เก็บนะครับตรงนี้ไม่ไม่ไม่เก็บค่าร้านอะไรแต่อย่างใด นะครับมาเถอะนะครับแล้วเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะมาชมมาซื้อของพวกผักบ้านๆนะครับผักอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ในตลาดน้ำเนี่ยเยอะ
ตอนนี้ในตลาดเรามีร้านค้าอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าเจ้าสามสิบกว่าเจ้าถามว่า
ครับก็เหมือนอย่างที่แจ้งให้ทราบ
นายก รับเพิ่มไหม
รับเพิ่มครับ
รับเพิ่มนะ
อ่าไม่คิดค่าค่าเข้าแต่อย่างไรนะครับข้างในเนี่ย
อ่ะไปเราเดินไปดูครับ
เดี๋ยวเราจะปรับปรุง นะ
ค่าเช่าเดือนหนึ่งก็ถูกๆนะครับลุงตุ้มดูแลอยู่ตรงนี้ก็
ก็ อ่า
เดือนหนึ่งก็
ครับ
พันสองร้อยบาท
ครับ
ถูกๆก็เอาไว้เป็นค่าเก็บขยะกวาดขยะ
ก็มี เสี่ยตุ้มก็ลงมาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเอางบลงมาช่วยในการปรับปรุง แล้วก็มาทำเรื่องบัญชี นะครับรายรับรายจ่ายนะครับเพื่อให้ตลาดน้ำเนี่ย นะอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ร้านค้าหรือว่าปรับภูมิทัศน์เนี่ยมัน ต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับ
บรรยากาศน่านั่งนะฮะในเนี้ยก็คือ
ครับอันนี้เย็นเย็นเย็น
เย็นๆบรรยากาศเย็นเลยล่ะ
นี่ดู
ขณะอากาศข้างนอกร้อนๆนะฮะริมกอไผ่นี้น่านั่งเลยล่ะ
นะ ครับ นี่นี่นี่เหมือนอย่างตรงนี้เนี่ยเราทำใช่ไหม นั่งแพ
อืม
ธรรมชาติริมคลอง
ครับ
นั่งเท่าไหร่ก็ก็นั่งได้ นะครับนั่งเท่าไหร่ก็นั่งได้แต่
จะออกเวลาไหนก็ได้
ใช่แต่น่าจะมีค่าบริการนิดหน่อยนะครับ
ดูตลอดไป อ่าเล็กน้อยนะครับส่วนที่นั่งฟรีก็มีเราก็มี
อ่า ที่นั่งฟรีก็มีแต่ตรงนี้เราจะทำเป็นเป็นแพลอยน้ำทั้งหมด
ครับ
นะครับให้ น้ำขึ้นก็แพก็ขึ้นน้ำลงแพก็ลง
อ่าอย่างนั้นจะ
จะสวย
ภูมิทัศน์จะดูดีขึ้น
ครับ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงอยู่นะครับร้านค้า หลายๆร้าน ที่ ไม่ได้ขายเราก็เอาออกนะครับเอาร้านค้าให้เต็ม นะ
นะร้านค้าเราก็อยู่อยู่อยู่เลียบคลองตลอดนะฮะแล้วก็รถไฟเนี่ยทางรถไฟก็จะวิ่งเลียบคลอง
นะ ครับ เย็น นะ ครับ
ไปกับ รถตรงนู้น
นะ นี่โดยเฉพาะโซนนี้นี่เย็น เนี่ย
เย็นมากตรงนี้
เย็นมากเนี่ยเนี่ยมานอนหลับสบาย นั่งทานอาหารร้านค้า มีมากมายหลายอย่างนะแล้วก็ เนี่ยมานั่งริมคลอง ช่วงนี้อาจจะยังน้ำไม่ใสนะครับ แต่ถ้าหน้าน้ำมาคลองลำคลองแห่งนี้สวยนะครับสวยน้ำใส
ครับ
นะครับก็ ก็เราก็ยังมีนะครับสะพานข้ามคลอง ซึ่งเป็นตำนาน นะครับสะพานร้อยปีนะ
สะพานตรงนี้นะตอน
อันนี้
ผมเด็กๆอ่ะ
เป็นเด็กใช่ไหม
ผมก็ข้ามสะพานนี้
ข้ามสะพานนี้
จุดอาจจะไม่ตรงเป๊ะตรงนี้นะฮะอาจจะเยื้องๆนิดหน่อยนะฮะแต่สะพานตรงนี้เลย
ฮะ ใช่
ผมข้ามตรงนี้เดินเดินมาจากบ้านซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆสวนเนี่ยแต่
เรามา ใช่ เรามาปรับปรุงมันยังมีตออยู่ไง
จะปรับ อ่ายังมีต่ออยู่
เออสมัยก่อนไม่ยังไม่มีถนนด้านนอกนะอย่างที่ป้าคุณแบบว่าคนเฒ่าคนแก่นะครับได้
ใช่ไม่มี
เออบอกเรานะครับเราถึงได้ทำเป็นสะพานข้าม นะครับให้ให้เป็น ย้อนเหมือนสมัยก่อนนะครับปรับปรุงขึ้นมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวลงไปฝั่งนู้น <coughs> เนี่ยที่เราปรับปรุงนะครับเราก็จะให้มี ร้านค้านะครับ เออ ยาวไปเลยเรียบริมคลองไป นะครับ ฝั่งนี้ ก็เป็นของเอกชนนะครับ ซึ่งน้ำใส เราก็เอามาทำเป็น
จะ
จุดเช็คอิน
จะถามว่าเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของภาครัฐไหมในฐานะที่นายกเป็นผู้บริหารองค์การส่วนตำบลอยู่ตรงนี้ เรามีงบอะไรจากภาครัฐลงมาส่งเสริมเราบ้างไหม
คือครั้งแรกเลยนะครับไม่ไม่มัน เอ่อครั้งแรกเลยเนี่ยจะใช้งบจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาทำนะครับแต่เอ่อเกิดการคัดค้านในสภาขึ้นเราก็ไม่ได้ไม่เอา นะครับ
เกิดการขัดขวางนะฮะ
เออครับไม่ให้สร้างอะไรอย่างนี้เราก็ไม่เอา ไม่เอาเราก็มาระดมทุนกันเองนะนะจาก เก็บร้านค้าบ้างนะมาทำเป็นร้านค้าบ้างเนี่ยร้านค้าบางบางร้านนี่ต้องเอ่อ ทำลงไปในน้ำนะครับเพื่อให้มันเป็นธรรมชาติของร้านค้า แล้วก็ หลังๆนะครับเอ่อเมื่อ ปีหกสามเนี่ย ฮอตจัดๆเนี่ยคือ เป็นตลาดน้ำต้องชมของจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ ไอตลาดคุณธรรมของจังหวัดชลบุรีนะครับสองอันแล้วก็ บางทีก็มีเขามาจะมาช่วย ในเรื่อง เรื่องประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำเรื่องกิจกรรมนิดหน่อยครับไม่มี
เล็กน้อยเล็กน้อยมาเล็กน้อยเล็กเล็กน้อยไม่ได้มีเงิน
ไม่มีงบประมาณระดับเป็นแสนเป็นล้านเพื่อมาสร้างตลาดน้ำเลย
ไม่มีเงินเป็นก้อน แม้กระทั่งลอกคลองนี่เราก็ลอกกันเอง
ใช่ครับ
นะฮะ
นะ
นี่ฮะจะเห็นว่าคลองด้านหลังเนี่ย
ฮะ
ยังลอกไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จ
นี่นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเราเดินลงไปดูในแพในตรงนี้ที่พัก
เนี่ย ครับ
เนี่ยคลองยังลอกไม่เสร็จจริงๆแล้วคลองเนี่ยยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะฮะ
เนี่ย อ่า เออกิโลครึ่งถึงท้ายวังถึงฝาย
สามารถล่องเรือได้ ครับ
ลำคลองแห่งนี้เนี่ยมาจากเอ่อนู่นแหละเกาะโพคลองเอ่อ
จากเขื่อนรัชโยธร
เขื่อนรัชโลธร
ครับ
เป็นเส้นสายของเขื่อนรัชโลธรนะครับเป็น มาจากธรรมชาติเลยคลองธรรมชาตินะ คือน้ำเยอะมันก็มานี่แหละนะเออ
ครับ
ก็ เนี่ยนะครับมันมันมันทรุดโทรมไป แต่เดี๋ยวบอกได้เลยนะครับ อาทิตย์หน้าแถบนี้ไม่มีให้เห็นแล้ว
เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยววันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเปิดตลาดเดี๋ยวลุงตุ้มจะมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่า
ครับ อ่า ใช่ครับตอนนี้ทาง
บรรยากาศเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ทางคณะกรรมการกับผู้นำเนี่ยลงมาช่วยกันอยู่
ครับ
นะครับลงมาช่วยกันด้านนู้นอ่ะกำลังจะปรับภูมิทัศน์ใหม่ร้านค้าก็จะ อย่างที่บอกครับร้านค้าเนี่ย ที่ เอ่อหายไปเมื่อก่อนเต็มแย่งกันหมด แต่ตอนนี้เราก็ให้จองนะครับหมดแล้วไม่มีให้แล้วนะ
เอาแค่นี้ไม่เพิ่มแล้วนะ
ไม่เพิ่มครับไม่เพิ่ม
เอาล็อกที่มีอยู่ก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นขายได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ครับ ครับ ใช่ครับให้ให้แม่ค้า
เราไม่อยากให้มีปริมาณเยอะ
สมมติว่ามีห้าสิบล้าน
ครับ
ทั้งหมดก็ให้อยู่แค่นี้
ไม่เพิ่มอีกแล้ว
ใช่แต่แบ่ง กันขายคนละอย่าง
ครับ
อาหารต้องอร่อย ราคาต้องไม่แพงอย่างนี้ใช้วัสดุธรรมชาติ
อ่า ครับ
กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านนู้นเราก็จะปรับปรุงนะครับจากร้านชีวาเก่าเนี่ย
ให้เป็นจุดจุด
รถไฟ เอใช่
ขายของฝาก
ครับ
นะของที่ระลึก
ครับท่าเรือท่าเรือจะอยู่ด้านนู้นนะครับ
ที่เป็น ครับ
ทำใหม่หมดนะครับ
อ่า
ปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยถ้าใครมา ตลาดน้ำนี่จะเห็นภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนไปหมดเลย
ต้องขอบคุณนายกสำหรับความ
ครับ
อุตสาหะที่พัฒนาตลาดน้ำขึ้นมาลุงตุ้มก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดน้ำสามวังก็คือเป็นคนที่นี่นะครับเกิดที่
ครับ ใช่บ้านอยู่ข้างคลองนี่เอง
มาข้างคลองอยู่ใกล้ๆนี้ก็
เออ เออ เราก็รักบ้านเราอ่ะเนาะ
อดที่ไม่ได้เอออดที่ไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาช่วยยิ่งนายกเนี่ยเป็นเพื่อนนักเรียนมัธยมรุ่นเดียวกับลุงตุ้ม
เรา เออ ครับ
นะฮะก็ก็
ผมยัง ตุ้มนา ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมันดังขึ้นมาได้ไงสร้างขึ้นมาได้ไงมันไม่มีใครคิดจะทำได้
<laughs> ก็ ก็ สื่อสื่อโซเชียลช่วยเราและอีกอย่างหนึ่งความตั้งใจที่เราพัฒนาแล้วตรงนี้
ใช่
จริงๆมันคือธรรมชาติล้วนๆที่อื่นอาจจะเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาแต่ของเรานี่ล้วนๆเลยเป็นคลองธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับ ใช่
นะ
นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแน่นอนอาทิตย์หน้าเข้ามาดูแล้วก็มาเที่ยวแล้วมาล่องเรือนะครับนะแต่ล่องเรืออาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะเราต้องไปปรับปรุง
ครับ
เออเป็นมีท้องนาธรรมชาติอะไรอยู่ด้านในมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปนะฮะเดี๋ยวถ้าลอกคลองเสร็จแล้วเราลงเรือถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะต้องขอบคุณนายกนะครับสำหรับวันนี้
ครับ ก็ขอขออภัยนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับที่ผ่านมามาอาจจะไม่ตรงปกไปหน่อย
นะฮะ ครับ
นะเพราะว่ามันมันมันชำรุดจริงๆอ่ะแล้วเราไม่มีงบประมาณ
ครับ
นะ เก็บเอ่อค่า ผ่านประตูสิบบาทก็เอามานี้แหละมามาปรับปรุงมาบำรุงนี่แหละนะแต่ไอ้ผู้สูงอายุเรียนเรียนคนพิการเราก็ไม่ได้เก็บ
ครับครับ ครับ
นะครับก็ขอให้เข้าใจนะครับตรงนี้มันไม่พอค่าใช้จ่ายหรอก แต่เราจะพยายามจะทำ
ครับ
นะครับ
โอเคครับขอบคุณท่านนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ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 สวัสดีครับ